นี่ อ่า
และผมจะสอนวิธีอ้าปากให้ดูตรงนี้
เดี๋ยวดูเจฟฟี่ทำการอ้าปากให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม เวลาเรากดหางเจ้าทีเล็กตัวนี้ลงนะครับ มันก็จะอ้าปาก ถ้าเรากดน้อยมันก็อ้าปากน้อย แต่ถ้าเรากดเยอะมันก็จะอ้าปากเยอะนะครับนี่นี่เห็นไหมเหมือนเวลาคำรามอะครับ ฟังเสียงดูคำรามยังไง นี่ <laughs> ซึ่งไดโนเสาร์ชิ้นนี้ ความพิเศษคือตัวหางเนี่ยที่เป็นกลไกหลักเนี่ยขยับซ้ายขยับขวาได้นี่ คือจะขยับได้ทั้งหมดสามท่อนนะครับ
แอบให้ผมขยับมั่ง
คือท่อนหัว ท่อนกลางและท่อนหลัง และกลไกหลักก็คือในการขยับคือหาง อย่างสมมุติว่าป๊าป๊าจะอยากจะให้เจ้าทีเล็กเนี่ยมองไปทางซ้ายนี่ เราก็ดึงหางมาทางขวาเขาก็จะมองซ้าย ถ้าเราอยากให้เขามองไปทางขวา เราก็ดึงหางไปทางซ้ายนี่